เจเลสกีเจเลสกีรันเจเลสกี
อย่างนั้นประ ตูมันก็เปิดละ
อ้อมันตีโดนได้ไง
เฮ้ยอย่างนั้นอะไร
มันตีโดนได้ไงมันตีโดนได้ไงอ้า what the fuck
อิ่ม
มันตีโดนได้ไง อ้า what the fuck
อิ่ม
what ฆาตกร
ก็กู
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
กูคือฮีโร่ โย่เพจไหนว่ากูเหี้ย
เอ
สิ่งที่ฆาต้กรมองไม่เห็นคือออร่า
ยมึงเล่นมึงทำไมต้องมาหาแต่กู โอ้แล้วก็ไม่โดน Help me please oh thank you my team
โอ้ยอย่าทำอะไรกูกินเว้ย อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย โอ้ยหมดเหี้ยวะ
โอ้กูรอดแล้วกูรอดแล้วไปกูยังไม่รอดมันมาแล้ว
มึงจะทำอะไร
มาตรงนี้ตรงนี้มีกับดักแถบอยู่เลยมาตรงนี้
โอ้ย
คนอย่างแกมึงต้องเจอข้า
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูขำใส่
โอ้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเปิดให้
เลยมึงจะตายหาอะไรไอ้สัส
เปิดให้
ปีด
มันมาแล้ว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 
โอ้ยอะไร
อุ้ยตอกตอกตอกอุ้ยฆาตกรกูตอกอุ้ยอุ้ยตอกตอกตอกวิ่งตามวิ่งตามอุ้ยโอ้เจ็บจังเลยอ่ะ
รอทำร้าย
อ้าวว่ะ
คนอย่างเหรอ
What the hell
ฉันลืมเปลี่ยน
งำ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 
ฝั่งนั้นเกิดอะไรขึ้นวะ
หยุดหยุด
แค้นกู
หยุดการกระทำของมึงโอ้ย
เฮ้ยเบาได้เบาไอ้นุ่น เบาได้เบา
ไอ้เหี้ยต่อไปกูเจอ one egg in yourself one egg มาเดี๋ยวกูจัดการแฟนกูเองไอ้เหี้ยมา
อะไรนะอะไรนะโยโอ
ไหนวะ Mr. X มึงทำอะไรไว้
อุ้ยไหนวะ ไหนมึงใครไม่แย่งดิสโฟกูแย่งไป
โอ้นั่นเหรอ Mr. X มึงแย่งไก่ทอดกู
ไหนมือ ไหนมือไหนแยกไก่ทอดกู
ไหนมึง
ไก่ทอด
What the dog doing?
ว้า
เฮ้ยมึงอย่าแย่งก็ย้ำดิตาโฟกูแล้วเว้ย
อะไรกูแล้ว โอ้ยตายแล้ว
มาหาบิวแล้วแม่
อุ้ย กัน ไม่นะบริเวณ เราต้องไปช่วยเขา อุ้ยอุ้ย ลงไป อุ้ยมึงอย่าทำได้คนอย่างอ่อนแอกูนี่จะตายหาแล้วด้วย
กินไก่เลยไหมเอาไก่ไหม You are eat the chicken
เฮ้ย เอามาเอามา
ใครปกติสุดในกลุ่มไรสัตว์กูไงไอ้เหี้ย
มึงอ่ะคุณอาอันดับสองเฮียไอเลพอเลยเฮีย
<laughs>
นั่นยังไม่ทันขาดคำเลยเฮีย วันนี้กูว่าคุณจะไม่ปัญญาอ่อนจะไม่อยากปัญญาอ่อนเลยไม่อยากเห็นใครปัญญาอ่อนหนักขนาดนี้เลยเฮีย
โอ้
เชื่อกูต้องมานั่ง
เฮ้ย
โอ้
มึงนี่กองดาวกูเหรอ
มานั่งนี่ความปัญญา
โอ้ย
พูดว่าไอ้เหี้ยยืนนิ่ง
หูฉัน
ไอเล่เบา ไอ้เล่เบาเลยเบาเลยเบา
ก็
กดกัด
บ๊ายบายบาย
การติดซิงมาบอก
ห้ามเดี๋ยวได้เปิด
ยายยายมาตรงนี้ยาย
ไก่
เครื่องจริงยายตรงนี้เครื่องจริง
ไก่ฉัน 24อ่ะเดี๋ยวฉันต้องเอาตัว
ยาย
โอ้ยกูโดนเฮียพวกกูโดน
เครื่องจริงยายเครื่องจริงเครื่องจริงยายตรงนี้เครื่องจริง
ก่อน
ปั่นไปเลย
ข้าพเจ้าบรรลุข้าพเจ้าเล่นแต่เจสัน
ช่วยกูด้วยกูโดนคนมะเร็งกูโดนไขมันไปเลย
เออเรียบร้อยยายหนียายมันมาแล้วยาย
มึงไม่ต้องบอกกู
กูย้ายไป
มึงไก่แก่ มาติ๊กเป็นเหนียว
โอ้ยายหูไม่ค่อยดี
ยายมาติ๊กเป็นเหนียวบ่ อันนี้เครื่องปลอมเครื่องปลอม ของกูลองมาแล้ว
เออ
โอ้ลองมาแล้ว
ด้วย ช่วยด้วยกูจะได้เป็นคนเป็นมะเร็งหาย
อยู่ไม่ได้ 13 วิ
โอ้ยอยู่ด้วยกูจะเป็นใกล้เป็นมะเร็งแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอย่าเพิ่งเป็นมะเร็งตายกูมาแล้ว โจร500 กู
ไปแล้ว มีกันทีมก็เดี๋ยวกูบอก
มันอยู่ไหน
เตรียมเริ่มแล้ว
ถ้าไงถามมันดูมันอยู่ด้านหลังกู
อุ้ยมันไม่โดนมันไม่โดน
ให้ฉัน
ไม่เป็นไรกูจะ
เยอะมาก
ไปเลย
ส่งคนไปล่อมันแล้วมึงจะ
ฝรั่งเศสโอ้ย
เอาคุณยาย
วุ่นวายมาก
คุณยายกูตีไม่โดน
วุ่นวายมาก
เฮ้ย
โอ้ยช่วยกูด้วยมันจะเล่นกูคนเดียว
ฉันเริ่มมีผมแล้วนะ
ช่วยกูด้วย
ช่วยยังไง
ตั้งแต่
กูจะโดนกูลงเยี่ย
เจสัน
ไม่
เจสัน
จาก
มันอยู่ไหนวะ
หนุกไหม
โอ้
หนุกไหมหนุกไหมตัวด้านหลังวิ่งจูกันเลย
อ๋อนั่นไงนั่นไงมันกำลังไล่ฆ่านี้อยู่
ฉันเห็นอะไรบางอย่างตรงนู้น ฉันคิดไปเอง
อุ้ยมันได้เว้ยอิงหมายคอ โอ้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 
อ่ะ
ตามมาที่ไหมช่าง
ฉันไม่เอานะเอ้ย
โอ้
เอ้ยอันนี้ไม่น่าได้ งั้นพักงั้น
โอ้ยรู้อย่างงี้กูไม่น่าเล่นผมผิดเลยรู้อย่างงี้กูน่าเล่นชายทหาร
พังเลยแล้วกัน
ดีกว่า เออกูเล่นตัวทางดี
ยังไม่อยู่กับร้านยา ฝรั่งเศสที่ไม่ทันโอ้ย
นม หลง
ไม่เป็นไรยายผมก็เบา เอ๊ะมันอยู่ไหนวะฆาตกรตัวนั้นน่ะ
มาดิโผล่หัวดิโผล่หัวดิเอาดิเอาดิ เออ
กูว่ากูเจอแล้ววะ
ว่าวได้ไงวะ
คุณยูใช่ตัวนั้นปะ
มันจะมีปืนระเบิดนะปืนระเบิด
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
มันตัวนี้อันนี้ตัวจริงคุณยู
ไม่ระเบิดเหรอ
ไม่ระเบิด
เอ้ย
พุ่ง
ปืนออก
อ๋อ
ไม่
พุ่ง
พอดีว่าไม่โดนอ่ะ
ผม ย้าย ย้ายย้ายโดน
เห็นไหม ไม่เห็น
ความ
มัน
ออร่าใช่ไหม
เออ
ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริงโอ้ไม่โดนโอ้
โดนอยู่ไหน
โหเหี้ยตัวนี้ตัวจริงไงน่าจะชนะละ
ทำอะไรก็ทำเถอะ
อะไรก็ทำอ่า
อุ้ย คุณยู ขึ้นมาหน้าบนแล้ว
แต่ฉันจำได้
เฮ้ยกลับมา
ว้าว ว้าว ว้าวรู้เขา
ไม่ใช่
ไอ้โลก
เขาไม่บอก
บอก สวัสดีจ้า นายจ้า
What the fuck medic ไอ้กูเห็น medic
สวัสดีจ้าเลยจ้าสวัสดีจ้าเลยจ้า
medic เอาวะมึงกับกูเนี่ยแหละมา medic มาเล่นกันดีกว่ามา
กูนั่งเล่นเกมชีพแล้วเหม่อออกเหงื่อ
ใช่
โอ้
โอ้ โอ้
อีเอ้ยไม่ใช่เอ็กลอน
Medic Medic
เฮ้ยแป๊บนึงกูหาทางหลังไม่เจอ มึงจะทำอะไรกูลูกศิษย์กู แกไม่มีสิทธิ์โอ้ยหลบแป๊บนึงแป๊บนึงกดผิด
โอ้ย Medic
ยิงไม่โดน
มาแล้ว Medic อุ้ยมันปา มันเอากูคนแรกมันเอากูคนแรก
ไปดิโล ไม่นะกูลืมไปว่ามันอยู่คนละจักรวาล
เออสวยตูท้า อุ้ยอู้เกือบเกือบ
น้องครับ
เกือบเต็มใช่ไหม
เกือบไปแล้วว่าโอ้ยเป็นไรตามฉัน
โอ้ย
เหี้ยวะ
โอ้ สวยตูท้า
ไม่ต้องห่วง
ตูท้า
ขอถอนหายใจสักรอบดิกูรู้สึกเหนื่อยวะ
ผมสร้างป้อมนะแต่ผมสร้างป้อมนะให้นะครับ
เป็นเฮียอะไรของกูเนี่ย มึงไม่ต้องมารักกูก็ได
ค้รับกู
โอ้กูปวดหัวกับคุณยูกูไอ้เหี้ยวันนี้ ปวดหัวกับแต่ละ
ทำไม
โอ
คนวะไอ้เหี้ย้ คุณนั่งอยู่ในดงคนปกติใช่ไหม
เออ
ใช่
ปกติมันสักวันแหละ สักวันอย่างมันก็ปกติกันสักวัน
เอ้ย
เหมือน
เอามันเลิกไล่กูแล้วมันเลิกไล่แล้วมันเลิกไล่แล้ว
เอ็กหมามาเอ็กหมามา
ไม่ทำกู เขาโทรหาพวก
เอ็กหมามา
เหี้ย
ดีกากมากเลยไอ้เด็ก
เมื่อไหร่กูต่อแล้ว
กาก ไก่เลย
เออกูไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ต้องเร็วๆไม่นะ มึงทำเพื่อสุดแสนรักกู แล้วแม่ทำลายตัวที่กูชอบด้วย กูไม่ยอม
Medic
เนี่ยวะ
Medic Medic
โอ้ยเพื่อนแล้วไม่หิวไหววะ
สวย Medic Medic ดี Medic เหี้ยมันเล่นกูอย่างเดียวเลยมันไม่เล่นใครแล้ว
ไม่ต้องห่วงกูทำได้อยู่
มันชาร์จพลังกูมันใส่ Medic กู
โอ้
แป๊บนึงก็ Medic รอจังหวะก่อน
เฮ้ย เอ็กหมา
ไอ้เหี้ยอะไรกูต่อยอะไรสัสไม่ได้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย แม่งเกลียดกู
กระโปรงกลมเลย
เชดสกี้
เนี่ยเจ้าเลย น้องทีม
ยอดไปเลยครับ
ตื่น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 
กินไก่
เออ
โอ้ God man what the hell
ตื่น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 
หมอระวังนะครับหมอระวังนะครับ
ตื่นตื่น
หมอระวัง
ระวังนะเว้ย
เอา
ระวังระวัง
สวยสุด <laughs>
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเบาระวังเอ้ย
เฮ้ย
ไอเล่เบาเบาเบาเอ้ยระวังนะเว้ยระวังไอเล่วิ่งมาแบบหัวขาดไอ้เหี้ย
หมอ
โป้ง
ระวัง
เดี๋ยวตายอย่าตาย
โอ้ยหมอเหนื่อยแป๊บนึงโอ้โหกูเจอจากร้านนี้แล้ว ไอ้เหี้ยแว่น
โอ้โอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้มันยิงมันยิง คุณยู
เฮ้ยมึงอย่าทำอะไรคนอ่อนแอ
Shedletsky have to. Oh my god, Shedletsky, kill yourself.
มึงอย่าทำอะไรกูหนดไอ้กระนั้น
อยู่นี่ไปนี่ไปนี่ไกลผมจะปกป้องอารักขาคุณเอง มันมาแล้ว
ไม่ต้องห่วง
วิ่งมาแล้ว โอ้
เหนื่อยใจวะ
มึงก็ไม่ได้กูดิมีอะไรคนห่วงเร็ว
วิ่งลงมาผมรอ standby ช่วยคุณอยู่
กูเหนื่อยใจ กูเหนื่อยใจกับไอ้พวกนี้วะเฮีย
<laughs> เราจะเล่นเกมมีความเครียดทำไม อย่ายุ่งกับ Builderman กู Builderman กูยังไม่ได้สร้างเครื่องสักเครื่องเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งจูข้างเกม โดนจูข้างเกม โอ้โอ้สวยคอนสแตนต์ให้กูแล้วหนีไป
เฮ้ยมึงดูดเหรอ
ไปยิง
วันนี้ตัวเอ็กเอ
ของปลาไก่เราต้องปกป้อง Builderman Builderman ห้ามตายเกมนี้จะไม่มีใครตายเลย โอ้ย
ไม่มีใครตายโอ้ย เอ้ยมีอะไร
โอ้ สวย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 
โอ้ย เควิน
กูเหนื่อยใจวะเฮีย
เออเควินด้วย
กูเหนื่อยใจกับพวกวันนี้วะเฮียกูสา
Builderman
กูสา
ไป ฆาตกรไม่ได้เล่นฆาตกรเออเด็กฆาตกรร้องไห้ โอ้โอ้
โอ้ยมึงกูไม่ต้องห่วงกูไม่อยู่
โอ้ยเหี้ยมีดใครเนี่ย
ยิงกระตัง
ลอยมาจาก 3,000 เมตร
เอาไปไปวิ่ง
สาม
หยุดได้แล้ว
เฮ้ย แม่งกูจูตลอดทั้งเกมไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งทุกคนแม่งต่างช่วยคุณยูไอ้ทุกคนรักใครเขาไอ้แต่ไม่มีใครปล่อยให้เขาตาย อุ้ยเด็กๆรักพ่อกันหรือเปล่าพ่อมาแล้ว
โอ้ย แย่แล้วทำไมพ่อกูตาโบยังวะ
พ่อ
พ่อกูไม่มีหน้า
มันยังไม่อยากนอนตอนคืนผมยังไม่อยากนอน
ไม่เห็นทีเดียว
ผมยังไม่อยากนอนพ่อ
พ่อผมไม่อยากนอน
พ่อลูก
ไม่อยากนอนพ่อ
พ่อไม่อยากให้ลูกสร้างมันอันตรายต่อพ่อไม่ได้มันยิงปืนกลใส่พ่อพ่อไม่ให้
ไม่ได้ ผมไม่นอน
พ่อ
เอ้า
พ่อผมขอไปเล่นชิงช้าสวรรค์ตอนเที่ยงคืนนะพ่อ
พ่อ ขอนั่งนะพ่อ
อะไรกูถามแมวมึงอะไร ชอบเหรอ กูไม่ชอบแมว
ชอบอัดตูดพ่อ
เพราะกูแพ้ขนมัน
อัดตูด
หยุด
เดี๋ยว
เปล่า เพื่อ
เฮ้ยไม่นะหยุดการกระทำของเจ้าผมพ่อหยุดการกระทำผมขอร้องผมจะไม่ให้พ่อไปลำบากไปด้วย
เฮ้ย โอ้ย
อุ้ยโอ้โดนจิ้มอะไรกัน
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะพ่อจิตจงพ่ออย่าไปยอมมาพ่อต้องเอาให้สุด
อะไรกัน
จนหัวใจเลย ไม่นะพ่อจะเป็นมะเร็งเราต้องช่วยพ่อ ผมไม่ยอมให้พ่อเป็นมะเร็งได้หรอก
พ่อโดนยากุซ่าเล่น พ่อโดนยากุซ่าอยู่
เดี๋ยว พ่อโดนทูมี่โหด ไปเลยเฮีย ไม่นะพ่อยอมเล่นไม่นะ
ยากุซ่าตายแล้ว
เฮ้ย
มึงลงมาทางนี้เนี่ยนะไอ้เหี้ย
เอ้า I'm so sorry พ่อไม่ได้ตั้งใจ
ไม่นะ เอาไปถั่วไม่ถั่วผมไม่ถั่วนะครับ
หัวถูก
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็น
อ๋อ
ต้องใส่กูไปถึงมงคลวะ
หัวใจกันหัวใจกัน
กูไปล่อหาใครแม่งตายหมดเลย
รักพ่อหรือเปล่า
อุ้ยหัวใจจะวายตาย
รักพ่อหรือเปล่า
แล้ว
พ่ออะ
ถ้าพ่อรักผมอะ
รักพ่อหรือเปล่า
ผม
ตาย
ต้องไปเล่นบ้านบุญพ่อต้องมีข้อแต่
เอ๊ะ
โอ้
พ่อต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ไอ้นี่มันต้องไอ้นี่มันต้องได้ไอ้นี่มันต้องได้
ผมขอไปเล่นชิงช้าสวรรค์ตอนเที่ยงคืนไปบ้านบนตอนเที่ยงคืน
What the fuck นี่อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> แล้วก็ไปกินแม็กออตอนเที่ยงคืน
จ้วจ้ว
ต้องซื้อแม็กโนนแม่พ่อต้องซื้อแม็กออให้ผม
อันนี้คือเม็ดออวะ
ไปถามมันเอาเอง
กูบอกว่าแม็กออเฮีย ไม่นะผมโดนลูกทวงหนี้โหด
ไอ้มะม่วง พังเครื่องพังเครื่องพังเครื่อง
พ่อครับ
ผมอยากกินแม็กออตอนเที่ยงคืน
ซื้อของให้ผมด้วยอะ ซื้อ ซื้อยาเม็ดสีแดง
เธออยากถามผม
ซื้อยาเม็ดสีแดงให้ผมนะ
มีคนเดียวอ่ะที่ยังไม่ได้โดนนั่งเลยอ่ะ
อย่าเหี้ยเลย อย่าอะไรวะลูก
มันมีคนเดียว มันมีคนเดียวที่ไม่ได้โดนนั่งเลยอ่ะไอ้แมวอ่ะ
ตอนเนี้ยคือเดี๋ยวว่านั่งทำลายเครื่องไปทั่วเลย
อะไร
ผมอยากกินแม็กออตอนเที่ยงคืน
ไอ้ที่คุม
หุ้ย
ไม่นะใครมันแยกกระติบข้าวเหนียวกูไป พ่อจุกด้วย
พ่อจะช่วยลูกยังไงพ่อติดปัญหาอยู่ อ้า เก่งจังวะไอ้สัส
ปัญหาเป็น มะเร็งไขมันนะ ไหนมันปัญหาอะไร
โอ๊ย
อู้
อันนี้อาจจะยัง
ไม่นะ พ่อจะเป็นมะเร็งยะสุดท้ายแล้ว
อ้าอ้ากูเป็นมะเร็งตายอ้า
มะเร็งตาย
กูแก่ตายไปแล้ว
เล่นเหี้ยอะไรกูวะเหี้ยกูวะ